สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วนะคะ ประจำเที่ยงครึ่งนะคะ วันนี้เราเจอกันค่ะ กับในเรื่องของยาลมหละค่ะ จะให้ลูกกินดีไหมนะคะ ให้น้องวัยทารกกินดีไหม จำเป็นต้องกินหรือเปล่านะคะ คุณแม่ แท็กพี่กัลไปโพสต์หนึ่งนะคะ ในเรื่องของลูกอายุ 6 วันนะคะ แล้วก็ถูกผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ ป้อนยา ลมหละตาปิ่นทองนะคะพี่กัลก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราพูดเรื่องนี้กันก่อนดีกว่านะคะ เพราะคุณแม่หลายท่านก็อาจจะสงสัยนะคะ แล้วก็จริงๆนอกจากยาลมหละตาปิ่นทอง แล้วก็มียาอะไรเนี่ย ยาเขียวใบโพธิ์ ยาลมหละยี่ห้ออื่นเนาะ มันมีหลายยี่ห้อไหมนะคะ ที่แต่เราจะรู้จักแบบปิ่นทองอะค่ะนะคะ กันเยอะเลยนะคะ สวัสดีคุณแม่อรณีนะคะ สวัสดี100ท่าน โอ้เข้ามาอย่างรวดเร็วค่ะนะคะ แน่นอนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดหัวใจนะคะ กดติดตามพี่กัลนะคะ เป็นกำลังใจดีๆนะคะ ให้กับพี่กัลนิดนึงค่ะ คือก่อนอื่นนะคะ ไม่ได้มาเบมยาเขียวตราใบโพธิ์ไม่ได้มาเบมยาตาปิ่นทองนะคะ พี่กัลตรวจสอบแล้วนะคะ ยาทั้งสองตัวเนี่ย ผ่านการรับรองของอย. ก็คือขึ้นทะเบียนยาถูกต้อง ตามยี่ห้อ ตามคุณสมบัติสรรพคุณต่างๆ ที่เขาแจ้งพวกเราเนี่ยแหละ ถูกต้องหมดเลยนะคะแต่ทีนี้ค่ะ อย่างกรณีของคุณแม่ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ของคุณแม่ในเพจหนึ่งนะคะ เพจคนท้องเนาะ พี่กัลก็แคปหน้าจอไว้ที่มีคุณแม่แท็กพี่กัลไปนะคะ ก็เลยแท็กไปเพื่อจะให้ชวนมาฟังไลฟ์ด้วยนะคะ กันแท็กไว้คุณแม่บอกว่า คุณแม่ ยาหละตาปิ่นทองกับใบสะระแหน่นะคะ ให้กินเพื่อให้เด็กระบายถ่ายดีเหรอคะ แม่แฟนให้ลูกกินเช้าเย็นค่ะ กินแบบนี้ท้องจะได้ไม่อืดนะคะ ตอนนี้กินมาติดต่อกัน3วันแล้ว เหมือนน้องท้องเสียงี่เง่า มันเป็นเพราะยาหรือเปล่านะคะ ลูกได้6วัน นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องนี้ ก่อนอื่นนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่า เด็กแรกเกิดถึง6เดือนนะคะ เวลาที่ลูกกินนมแม่ค่ะ ลูกจะมีโอกาสที่จะถ่ายบ่อยอยู่แล้วนะคะ ถ่ายบ่อยถ่ายกระปิดกระปอยเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ใช่ท้องเสียแต่อย่างใดนะคะ ในเด็กที่กินนมแม่แต่ถ้าเกิดเด็กที่กินนมผงแล้วถ่ายบ่อยถ่ายกระปิดกระปอย อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอาจจะไม่ถูกกับนม อาจจะต้องเปลี่ยนนม อาจจะต้องเปลี่ยนสูตรนมนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็ให้นมแม่กันนะ แรกเกิดเนาะ6วันอย่างเงี้ยคุณแม่น่าจะให้นมแม่อยู่เนาะ ทีนี้ ดังนั้นก็เลยถ้าน้องท้องเสียถ้าน้องอึบ่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้มาเกิด จากยาที่ป้อนไปอันนี้พยายามจะแบบไม่เอียงเกินไปนะคือพูดไปกลางๆคือในเด็กที่กินนมแม่เขาจะถ่ายบ่อยอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้เกิดจากยาที่ป้อนไปแต่ค่ะแล้วก็ยาที่เขาป้อนนะคะตาปิ่นทองอะไรเนี่ยคือพี่กัลไปตรวจสอบข้อมูลเนี่ยก็คือเป็นยาที่ผ่านการจดทะเบียน ผ่าน อยู่ในอย.เนี่ยองค์การอาหารและยาเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็คือถูกต้อง เป็นยาที่ปลอดภัยกินได้ว่างั้นเถอะอ่ะ พี่กัลตรวจสอบแค่ไอตัวซองสีน้ำตาลตัวเดียวนะยาปิ่นทองยาลมหละตาปิ่นทองนะคะอันนั้นที่พี่กัลตรวจสอบยี่ห้อซองสีน้ำตาลยี่ห้อเดียวนะคะ เอ๊ะจำไม่ได้ว่าชื่อร้านยาสิทธิเวชหรือเปล่า ร้านยาสิทธิเวชโอสถนะคะที่พี่กัลลองเอาเข้าไปเช็คมาอันนี้คือปลอดภัยแต่สิ่งที่พี่กัลเป็นห่วงและกังวลมากๆนะคะอยากให้เราระวังนะคะเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ย วิธีการค่ะที่เรานำมาให้ลูกกินต่างหากค่ะคือเป็นสิ่งที่เราควรกังวลนะคะ ยาเนี่ยมันปลอดภัยจริงแต่วิธีการที่เอามากินส่วนใหญ่แล้วเราก็จะต้องมาบดกับ น้ำผึ้งบดกับใบสะระแหน่บดกับเหล้า นึกออกไหมที่เราเคยเห็นข่าวก็คือเขาจะบดกับนู่นนี่นั้นนะคะบดกับน้ำนะคะบดกับน้ำผึ้งแน่นอนแรกเกิดถึง1ปีเราไม่ให้กินอยู่แล้วน้ำผึ้งในเด็กนะคะเพราะว่ามีเชื้อโรคอาจจะทำให้ลูกเกิดโรคได้2ก็คือบดกับเหล้าขาวเราไม่ให้กินอยู่แล้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับเด็กนะคะบดกับน้ำเราก็ต้องระวังว่าน้ำที่นำมาบดเนี่ยมันเป็นน้ำสะอาดไหม น้ำต้มสุกไหม บดกับใบสะระแหน่ล้างใบสะอาดหรือเปล่า ถ้ากระบวนการต่างๆไม่สะอาดมือผู้บดเอามาฝาดมีแบบเชื้อโรคอยู่ที่เล็บมือไม่ได้ล้างไม่มีความสะอาดครกที่บดไม่มีความสะอาด มันทำให้น้องมีโอกาสเกิดการติดเชื้อ ในระบบทางเดินอาหารนะคะได้เกิดปัญหาเรื่องของลำไส้อักเสบได้ มีโอกาสที่จะปนเปื้อนเชื้อต่างๆในกระบวนการบดและเอามาฝาดยาเด็กหรือว่าป้อนเด็กนี่แหละทำให้น้องที่กินก็อาจจะได้รับอันตรายจากเชื้อโรคเหล่านี้นะคะหรืออันตรายจากสิ่งที่ผสมกันลงไปเช่นน้ำผึ้ง หรือเหล้าขาว อันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงนะคะอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่ยากลุ่มนี้ค่ะยาพวกปิ่นทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะทำเป็นซองใช่ไหมคะแล้วเม็ดเนี่ยมันก็ไม่ได้ซีลมันเหมือนลักษณะเป็นยาแบบ ยาสมุนไพรอัดเม็ดธรรมดาไม่ได้ซีลแบบไม่ได้เคลือบอะไรเลยแล้วซองเนี่ยเวลาที่เราเปิดแล้วเราก็จะใช้แค่เม็ด2เม็ดถูกไหมคะ แล้วที่เหลือค่ะเราก็เก็บโดยที่ไม่ได้ ถูกวิธี มันก็จะมีความชื้น เก็บนาน น้องอาจจะมีอาการนู่นนี่นั้น เจ็บป่วยตัวร้อนไปเดือนนึงแล้ว คลอดไปเดือนนึงแล้ว ยานี้ใช้ตั้งแต่แรกเกิด เอากลับมาใช้อีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่แนะนำ เพราะอาจจะมีเชื้อราเรื่องของเชื้อราปนเปื้อนนะคะ สรุปคืออยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของกระบวนการที่ไม่แนะนำว่าเราจะต้องมาฝาดยาหรือว่าให้ยาลมหละ ให้กับลูกโดยไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ลูกได้รับเชื้อโรค ในวิธีการหรือกระบวนการในการเอามาให้กินเนี่ยค่ะ น้องก็เลยจะมีอันตรายจากการฝาดยาหรือป้อนยาเหล่านี้ เนาะ โดยสิ่งที่คุณแม่มักจะ ถูกให้ป้อนยาพวกนี้ก็คือ ก็จะบอกว่าไล่ลม ท้องอืด มีไข้ตัวร้อน ตัวอุ่นๆนะคะ เป็นหละก็คือเม็ดขาวๆในปาก หรือบางทีบางคนลิ้นเป็นฝ้าก็ให้กิน น้องน้ำหนักไม่ค่อยขึ้นก็ให้กิน อึบ่อยจากนมแม่ก็ให้กิน อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันมีทางแก้หมด ท้องอืด ให้ทำอะไร อุ้มเลยหลังกินนมนะคะ ไม่ให้นมเร็วเกินไป นวดหน้าท้องนวดหน้าท้องไล่ลมก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องป้อนยานะคะ มีไข้ตัวรุมๆ ก่อนอื่นต้องบอกว่าบางทีเราจับตัวเด็กเนี่ย เราอาจจะคิดว่าลูกตัวร้อน แต่ลองวัดไข้ดูนะคะ ลูกอาจจะไม่ได้มีไข้ บางทีศีรษะร้อนเหงื่อออก งี้ก็เป็นเรื่องปกติในเด็กทารก ไม่จำเป็นต้องกินยาลมหละ ใดๆ หรือว่าแก้ยาใบเขียวอะไร ยาเขียวนะคะ หรือว่าเรื่องของท้องเสียอย่างที่พี่กันบอกกินนมแม่ในเดือนแรกน้องมีโอกาสอยู่แล้วที่จะถ่ายบ่อยถ่ายกระปิกระปอยนะคะ ถ้ากินนมผงก็ให้ดูเรื่องของนม นะคะ เรื่องอะไรอีกเมื่อกี้ที่พี่กันพูด น้ำหนักไม่ขึ้น อันเนี้ยน้ำหนักไม่ขึ้น ถ้าเรามัวแต่เข้าใจผิดไปป้อนยานะคะ แต่ไม่ได้แก้ที่ปัญหาว่าลูกเนี่ย กินนมไม่ถูกวิธีหรือเปล่า มีพังผืดใต้ลิ้นไหม นมแม่ไม่พอหรือเปล่า หรือว่าถ้ากินนมผงน้องไม่ถูกกับนมที่กินหรือเปล่า เราไม่ได้แก้ปัญหาตรงนี้ แต่เราไปแก้ปัญหาด้วยการป้อนยา น้องก็จะไม่ได้แก้หรือว่าไม่ได้รักษาอาการที่เป็น มันก็ไม่หายแน่นอนนะคะ อันเนี้ยอยากจะให้ลองคิดตามที่พี่กันพูดเนาะ ดังนั้นสรุปก็คือไม่แนะนำ เพราะว่าไม่ได้มีความจำเป็นว่าเด็กจะต้องป้อนยาลมหละใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถ้าเจ็บป่วยพยายามหาแผนปัจจุบันดีที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามเลี้ยงแบบ ตามหลักการแพทย์แผนปัจจุบันดีกว่านะคะ โอเคไหม แต่วันนี้คือไม่ได้บอกว่ายาเขาไม่ดี ไม่ผ่านอย.อะไรไม่ใช่ยาเขาผ่านอย.แหละ แต่มันเป็นที่กระบวนการต่างๆที่จะนำมาให้แล้วมันอาจจะส่งผลให้ลูกติดเชื้อได้ค่ะ โอเคนะคะกันต้องขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามพี่การฝากกดติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ